เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส
ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ช่องวสันต์ดาวเทียมนะครับพาพี่น้องมิตรสหายสายเขียว
เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย
เรามาอยู่ที่บ้านโคกมะเขือนะครับตำบลใจดีอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
ครับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งครับที่ทางกรมป่าไม้อำเภอภูสิงห์นะครับร่วมกับพช.ขุขันธ์แล้วก็ร่วมกับพี่น้อง บ้านโคกมะเขือตำบลใจดีอำเภอขุขันธ์นะครับได้ร่วมกันจัดงาน ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็มีการจัดงานขึ้นอยู่ที่นี่2 ครั้งแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีความสนใจมีการสนใจให้กับ หมู่บ้านนะครับทางหมู่บ้านก็ผู้นำชุมชนนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็เลยได้เกิดจัดขึ้น ให้เป็นแปลงตัวอย่างประจำตำบลและหมู่บ้านด้วยนะครับ ครับในจัดงานครั้งนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจากเจ้าของพื้นที่คือพี่บรรลือสิริจันทร์นะครับหรือว่าท่านสอบตนะครับสอบตบรรลือสิริจันทร์แล้วก็พี่มหาการกรูปีนะครับ ที่ประสานงานไปยังกรมป่าไม้แล้วก็ได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นเกียรติให้กับหมู่บ้านและตำบลใจดี แล้วก็เป็นเกียรติให้กับ เจ้าของที่ด้วยนะครับเจ้าของสวน แห่งนี้ก็เคยจัดงานมาหลายครั้งนะครับก็เป็นสวนต้นแบบ ประจำตำบลก็ว่าได้นะครับก็ ยังไงก็เข้าไปติดตามชมในงานนะครับวันนี้อาจจะมีการปลูกต้นไม้หลายๆท่านอาจจะไม่เคยปลูกก็วันนี้มาปลูกด้วยกันครับผม
เรียนท่านนายอำเภอขุขันธ์ ท่าน พงศธรจันทร์สวัสดิ์ที่เคารพครับ ท่านเกษตร ท่านพัฒนาการอำเภอขุขันธ์ครับ ข้าพเจ้านายธนิตทวีชื่นผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้ศรีเกษ ในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรมปลูกป่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมปลูกป่าแปลงต้นแบบสร้างป่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ เพื่อความมั่นคงทางอาหารประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ในครั้งนี้ ตามที่ศูนย์ป่าไม้ศรีสะเกษได้รับจัดสรรงบประมาณจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณพ.ศ.
2566 ในโครงการส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟู และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน
ครับ นะครับ ทั้งหมด กองกำลังจิตอาสาฟังบอกคำสั่งทั้งหมดนิ่ง เสียงต้องดังนะครับ เอาให้เต็นท์ลอยไปเลยนะครับ ทุกท่านรับทราบนะครับ ครับ เอาดังๆนะครับ ทุกท่านรับทราบนะครับ ครับขออนุญาตครับกองกำลังจิตอาสาฟังบอกคำสั่งทั้งหมดนิ่ง แสดงสัญลักษณ์ เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เอ้ยยกมือค้างไว้ครับ มือลงครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว พวกเราจะได้ร่วมกันเปิดกิจกรรมปลูกป่าแปลงต้นแบบสร้างป่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ เพื่อความมั่นคงทางอาหารของอำเภอกู่ขันจังหวัดศรีสะเกษณ บัดนี้ด้วยการปรบมือดังๆครับกราบเรียนเชิญผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ
เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพลสู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน
ถ้ามันน็อกแล้วต้องตัดตูด
แล้วว่าจะเอาออกไหมนี่
เอาออกครับแต่ถ้าเราตัดตูดไม่ต้องออกตอนนี้หน้าฝนแล้ว เพราะว่าถุงพลาสติกตัวนี้มันเป็นถุงพลาสติกลดโลกร้อนครับ ประมาณ2 ปีก็ย่อยสลายแล้ว
ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการปลูกต้นไม้ร่วมกันนะครับ ระหว่างฝ่ายปกครองและก็ประชาชนแล้วก็กรมป่าไม้นะครับ
จับเลยครับ
กรมป่าไม้วันนี้ก็มาจากภูสิงห์บ้างจังหวัดศรีสะเกษบ้าง
ให้พี่น้องเขา
แล้วก็มาจาก บ้านสีแยกนาเจริญนะครับกรมป่าไม้บ้านสีแยกนาเจริญอำเภอขุขันธ์เรานะครับ แล้วก็จะมีพี่น้องมิตรสายสายเขียวจากบ้านอื่นมาด้วย แล้วก็จะเป็นพชนะครับอำเภอขุขันธ์ร่วมกันทุกฝ่ายทุกส่วน ในการปลูกครั้งนี้ครับ ก็ร่วมกันปลูกด้วยความยินดีนะครับ ยินดีแล้วก็ สามัคคีกัน นะครับ เจอกับ มิตรสหายสายเขียว
ค่ะ
มาจากอำเภอไหนครับนี่
อุทุมพรพิสัยค่ะ
มิตรสายเอาว่าเขาเป็นไปมายังไงถึงได้มาถึงขุขันธ์
ก็เพราะว่าหนูเป็น Young Smart Farmer ของอุทุมพรนะคะเชื่อมโยงกันค่ะกับพี่สวนพี่สุภาพรเนาะ
ครับ
เราก็จะมีอะไรเราก็จะ ติดต่อหากันแล้วคือจะเป็นเครือข่ายนะคะของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับ ครับ แล้วได้มาวันนี้นี่มาปลูกต้นไม้ด้วยแล้วก็มีการเปิดบูธอะไรด้วย
ค่ะ มีค่ะมีการเปิดบูธด้วยของหนูก็จะมีทางอุทุมพรก็จะมีไข่เค็มกับ ไอ อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวลืมตาลลอยแก้วนะคะ
อ๋อตาล
ค่ะลูกตาลลอยแก้ว
โอ้ได้ชิมแล้วได้ชิมแล้ว
ค่ะพี่วสันต์ได้ชิมแล้วเนาะ
ครับ
อืม
อร่อยอร่อยอยู่
ค่ะ
พอกินไม่ใช่ว่าอร่อยมากนะ
อืม
อร่อยอยู่พอกินแต่ว่าอย่าให้เหลือเยอะนะเอากลับบ้านหมดเลยนี่
ค่ะ ได้ <laughs>
<laughs> เป็นไงบ้างครับปลูกต้นไม้วันนี้เป็นไงบ้างเห็นปลูกต้นไม้กัน
ก็มาดูเคยมาดูไอ้ สวนพี่แมวแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนที่มาที่งานไอ้ที่อำเภอขุขันธ์บ้านตำบลปือใหญ่บ้านแสนสุขน่ะค่ะ
ครับ
ก็เลยแวะ มาชมสวนพี่ก่อน
ผมมาวันนั้นไม่แวะอวอยเลย
ไม่ได้แวะแล้วก็มาสวนพี่สุภาพรเลยเนาะ
<laughs> อ๋อครับครับ
ก็มาดูบริบทเนาะแถวนี้เนาะของเพิ่นก็จะทำได้สุดยอดเลยค่ะปลูกทุกอย่างเนาะเน้นคือกล้วยกล้วยจะเยอะมากเลยค่ะแล้วก็จะมีต้น
ครับ ครับ
ผักพืชผักสวนครัวเนาะอืม
เห็นปลูกงี้เนี่ยคิดว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับนี่
อุ๊ยสุดยอดมากเลยอะ
อนาคตคือการปลูกต้นไม้ผสมกับกล้วยอะไรนี่
ค่ะ มันจะ อยากให้กลับหวนกลับมาเป็นแบบนี้ค่ะธรรมชาติสีเขียว
ครับ
ค่ะสวยงามมากนี่ฝนตกนะคะนี่ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝนตกอ้าวโอเคครับขอบคุณครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่
<laughs> <chuckles>
รักก็ยื่นดอกไม้ส่งให้ ให้รัก แต้มโลกสวยงาม ลงมือทำคือคำตอบ ตอบหัวใจ ให้ทุกคำถาม กี่รักกี่ฝัน กี่นิยาม ลงมือทำ คือคำตอบ ลงมือทำ คือคำตอบ คือคำตอบ